สวัสดีครับ วันนี้พามา รีวิวทุเรียน หลังจากใส่ปุ๋ยคิงโชบุผ่านไป สิบห้า วันนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ นี่ คือปุ๋ยที่ใส่ไว้นะครับ รอบโคนต้นนะครับ ดูยอดนะครับ ใบ เขียวดำเลยนะครับ แมลงก็ ไม่มีนะครับ ไม่มีแมลงกินใบนะครับ ช่วงนี้แมลงออกเยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการกินใบนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ยอดออกมาอย่างนี้ เกือบจะทุกต้นเลยนะครับ ใส่คิงโชบุเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ที่ตอนใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับ เกือบ จะ หนึ่งปีนะครับ ประมาณครึ่งปีได้นะครับ ทุเรียนครึ่งปีนะครับ นี่ใส่คิงโชบุเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้เป็นทุเรียน มูซานคิงนะครับ แปลงนี้เป็นมูซานคิงเยอะนะครับ เป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ แปลงสี่ไร่นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ต้นเหมือนกัน ผมไม่ได้นับนะครับ ปลูก แปดคูณแปดเมตรนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ยอดเริ่มออกมานะครับ ไปดูต้นคู่กันนะครับ นี่คือทุเรียนต้นคู่นะครับ ปลูกคู่เพราะมันระยะมันห่างนะครับ ก็เลยใส่คู่นะครับ ดูการ แตกยอดนะครับ นี่นะครับ ใบเขียวดำเลยนะครับ นี่ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ตัดแต่งอะไรมันนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ อยาก ให้ท่าน ผู้ชมที่ปลูกทุเรียนได้ นำไปใช้นะครับ ปุ๋ยดีๆนะครับ ทางผมไม่ได้โฆษณาขายสินค้านะครับ แต่ว่าอยาก จะแนะนำเมื่อเราได้เจอของดีๆนะครับ ท่านใดที่อยู่ อำเภอสะเดานะครับ มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ อยู่ที่บ้านใหม่นะครับ ผมจะ เมมเบอร์โทรไว้นะครับ นี่ใบชุดก่อนนะครับ แมลงกินเยอะนะครับ นี่ใบชุดใหม่นะครับ ออกมาใหม่นี่ ตอนที่ใส่ปุ๋ยคิงชูบุนะครับ ดูนะครับ มันเริ่มออกมาใหม่นะครับ ผสมกับใบชุดก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับ ต้นทุเรียนที่ มันแล้งแล้วนะครับ มัน ตอนที่ ติดแล้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ฝนตกนะครับ นี่พอหลังจากใส่ คิงโชบุไปนะครับ ดูนะครับ ยอดก็ เริ่มเดินมาครับ มันตายมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ ยอดเริ่มเดิน ต้นที่เสริมรากไว้นะครับ มันตายไปนะครับ แต่ต้นเดิมมันนะครับ มันก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เสริมรากไปได้ หนึ่งรากแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่ม ยอดเริ่มเดิมแล้วนะครับ เดินนะครับ ตัวนี้กะว่าจะเสริมประมาณ สี่ห้ารากนะครับ จะเสริมเสริมแบบ ระยะชิดนะครับ นี่นะครับ ดูดินเขียวเลยนะครับ นี่คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ มันเกิดขึ้นมาโดย ปุ๋ยคิงโชบุนะครับ นี่ผมยอมรับว่าสุดยอดปุ๋ยจริงๆนะครับ อยาก จะให้ท่านผู้ชม ที่ปลูกทุเรียนนะครับ เราไม่ต้องไป พึ่งพาสารเคมีนะครับ นะครับ เห็นผลทันตานะครับ เดี๋ยว เดือนหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ติดตาม กันได้เลยนะครับ ไปดูนะครับ นี่ เริ่ม มองเห็นต้นทุเรียนแล้วนะครับ ตัดหญ้าไป เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นมาอีกนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูยอดนะครับ นี่ทุเรียนหกเดือนนะครับ ตอนปลูกมาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่เพิ่งมาใส่ปุ๋ยคิงโชบุนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ ความอวบของลำต้นนะครับอันนี้เสริมรากไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ต้นกล้าที่ปลูกเมล็ดไว้นะครับ ดูนะครับ พอได้ปุ๋ยนะครับ นี่ เปลือก พองเปลือกออกมาเลยนะครับ ต้นมันขยายเร็วมากนะครับ ไปดูเชิญ ชมกัน ต่อไปนะครับ มี มีเพี้ยแป้งลงนะครับ ลงบางเล็กน้อยนะครับ ผมก็ ไม่ ฉีดสารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยให้มัน มันกินบ้างนะครับ เราเราก็ได้กินบ้างนะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ ให้มันมีบ้างนะครับ แมลงนะครับ พวกกบเขียดจะได้มีอาหารนะครับ เราก็มีอาหาร สัตว์มันก็ต้องการอาหารด้วยนะครับ นี่ครับดูนะครับ ตอนนี้เริ่ม จับปุ๋ยแล้วนะครับ เริ่มดูดสารอาหารแล้วนะครับ อันนี้ ดูนะครับ ใบดำเลยนะครับ ตอนนี้ยอดยังไม่เดินนะครับ เพราะยอดที่แล้วชุดก่อนยังไม่แก่นะครับ นี่ชุดใหม่ก็ เริ่มแล้วนะครับ พอได้กินคิงโชบุนะครับ ยอดก็เริ่ม เดินมานะครับ ยอดเริ่มแตกนะครับ นี่ครับ นี่ชุดก่อนนะครับ นี่ชุดใหม่ก็เริ่ม เริ่มออกมาแล้วครับ พอได้ปุ๋ยนะครับ ท่านผู้ชมที่ มือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะครับ ไม่รู้จะใส่ปุ๋ยอะไรไม่ต้องยุ่งยาก กับ สารอาหาร เอ็น พี เค มีครบนะครับ เพราะว่าผ่านการหมัก ยามาอย่างดีแล้วนะครับ สารอาหารครบถ้วนนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่า มาใส่แล้วมันจะตายนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ สาเหตุที่ตายนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันก็ ร้อนนะครับ อาการร้อนนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยเค็มนะครับ ปุ๋ยไม่มีคำว่าเค็มนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใส่หรอกครับเกลือนะครับ ไม่มีใครซื้อเกลือแพงๆมาใส่นะครับ นี่ครับ นี่ต้นที่ยอดมันหักนะครับ ดูนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่ต้นกล้าจะ ออกไปทาบมันเสริมรากมันนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ครับ ดูการแตกยอดนะครับ อวบมาเลยนะครับ มีตั๊กแตนด้วยนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวไหนนะครับ เมื่อกี้มอง เห็นตั๊กแตนแล้วครับ โอ้ ไปอื่นแล้วนะครับ น้ำนะครับ มีมูซันคิงนะครับ ตอนนี้ก็ ยอดที่แล้วก็ เพสลัดแล้วนะครับ ยอดใหม่ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราใส่คิงโชบุไปนะครับ ได้ประมาณสิบห้าวันแล้วนะครับ น่าจะได้นะครับสิบห้าวัน ดูนะครับท่านผู้ชมครับ มีคุณปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ ใช้กันนะครับ ของดีนะครับ ถ้าไม่ดีก็ไม่อยากแนะนำนะครับ ก็เหมือนมีดกรีดยางอะไรด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้ใช้กันนะครับ ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ว่านะครับ แต่ถ้าดีนี่เราแนะนำให้ใช้เลยนะครับ เราไม่ทำให้ใครเสียหายนะครับ นี่นะครับ นี่ใบชุดก่อนนะครับ เป็น หนามดำนะครับ โอชีนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นที่ได้กินคิงโชบุเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่พอได้กินปุ๊บ ยอดเดินปั๊บเลยนะครับ ต้นนู้นต้องรอให้ใบแก่ก่อนนะครับ ใบกำลังเพสลัดอยู่นะครับ ตอนนี้ใบมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ ดูครับ นี่ก็ หนามดำเหมือนกันนะครับ โอชีนะครับ โอชีหรือว่าหนามดำนะครับ ผมจะ อาศัยคำ การ ห่มดินไว้นะครับ ถ้ารักษาความชื้นจะได้ประหยัดน้ำนะครับ แล้วก็มันเป็น จุลินทรีย์ให้กับหน้าดินด้วยนะครับ ยิ่งเราใส่ คิงโชบุเข้าไปนะครับเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมีครบแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเลือกว่า ตอน จะทำดอกใส่สูตรนี้ตอนจะออกลูกใส่สูตรนู้น เราไม่ต้องยุ่งยากเรื่องนั้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีครบแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ